สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวฮิตาชิเข้าใหม่นะครับคันนี้นะครับ เข้าใหม่นะครับ ฮิตาชิ ZX 200-1นะครับคันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้สวยๆเดิมๆนะครับ เดิมก็คือฟิล์มเดิมๆนะครับ สภาพ นี่ครับ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับ ใครหา200ไว้ใช้งานนะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับราคาเบาๆนะครับ790,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ790,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ทำสีทั้งคันนะครับเนี่ย ระบบแอร์นะครับเช็คให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวไฟเดี๋ยวเราจะทำให้นะครับ มีใบแท็ก ไอหายไปใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะการเปลี่ยนให้นะครับใบแท็กไม่ยากตรงนี้นะครับ ตัวเดินแรงนะครับตัวเดินแรงนะครับปิดตัวสบายเลยนะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 4-5 แสนนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับ มาลองดูได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะครับ หรือว่าใครมีเงินสัก400,000นะครับดาวครึ่งหนึ่งไม่ต้องใช้ทองคำนะครับส่งอยู่ประมาณ 12,000 บาทนะครับเนี่ย ใครหาไว้ใช้งานนะครับส่งสบายๆนะครับเบาๆนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวจะมีหน้าอ้อยนะครับยกอ้อยเอาไปยกอ้อยนะครับหรือว่าตักหินตักทรายนะครับยืนบ่อดินนะครับมาดูคันนี้ได้นะครับมาดูคันนี้ได้นะครับนี่ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับนี่คันนี้ คันนี้เจ้าของซื้อมาตั้งแต่มือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อมาป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ซื้อแบบมือสองมานะครับก็คือเจ้าของซื้อมามือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเฟรมข้างล่างนะครับเฟรมสวยๆเลยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูเฟรมนะครับเฟรมสวยๆนะครับเนี่ย ดู เฟรมสีเฟรมยังติดสีดำยังติดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูสติกเกอร์เหลืองๆนะยังอยู่นะเห็นไหม เนี่ยครับสีเฟรม สีดำๆนะครับเนี่ย โซ่พอได้นะครับโซ่เนี่ยครับบูทไม่มีแตกเนี่ยครับ บูทไม่มีแตกนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ roller ไม่มีแตกแตกเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเปลี่ยนให้แล้วนะครับตัวที่แตกตัวที่ไม่แตกก็เนี่ยครับ โซ่พอได้นะครับลิงก์หนาอยู่นะครับ บูทไม่มีแตกนะ เนี่ย เลย สลักมงคงมุงกีเราก็ทำให้ใหม่แล้วนะครับสลักมุงกี แน่นนะครับแน่นหนาดีนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับซีลกระบงกระบอกเก็บให้ใหม่แล้วนะครับนี่ มาดูได้ครับมาลองระบบได้นะครับอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ 790,000 บาทนี้ต่อรองได้นะครับมาคุยกันได้นะครับราคานี้นะครับ ราคาเป็นเพียงตัวเลขครับมาต่อรองกันเอานะครับนี่ นะครับ มาต่อรองหน้างานนะครับมาต่อรองหน้างานได้เลยนะครับเนี่ย สภาพเฟรมสวยๆเลยนะครับนี่ ไปซื้อรถมานะครับเจ้าของบอกซื้อป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ก็คืออยากเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นไง
โอเค
โอเค
ระบบพอได้
โลเท่าไหร่79
790,000
โอเค
เฟรมดีนะ
เฟรมสวย
ไม่เฟรมเดิมนะ
เฟรมเนี่ย ยังไม่ได้พ่นสีนะเดิมๆเลยเนี่ยเฟรมไม่มีก่อนนะถือว่าสภาพยัง สภาพยังโอเคนะเดี๋ยวดู ไปไหน
โซ่ใหม่โซ่เปลี่ยนตัวใหม่
แคเรียไม่มีแตกนะครับนี่เฟรมนะครับ สปอกเก็ตก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วแหละนะครับ ใบแท็กเดี๋ยวเราทำงานเปลี่ยนให้ ทำงานเปลี่ยนใส่ให้ใหม่นะครับใบแท็กนะครับนี่ งานมาพี่ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งปั๊มนะครับนี่ ปั๊ม รุ่นนี้นะครับ มาที่บ้านเรายังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับแต่ว่าไฟแนนซ์จะให้น้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครดาวสัก200,000 300,000ก็ผ่อนสบายครับ10,000 กว่าบาทนะครับนี่นะครับ สภาพเฟรมสวยๆเลยนะครับ ล้อนำอยู่ในซองนะครับยังไม่โผล่นะครับนี่ ล้อนำยังไม่แตกนะครับเนี่ย ดูใบแท็กหนาๆเลยนะครับนี่ ใครหามาใช้งานก็มาดูได้นะครับคันนี้มาดูได้เลยนะครับ ทะเบียนชลบุรีนะครับทะเบียนชลบุรี นะครับ ซีลกระบอกก็นี่ครับเก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ ถ้ามีรั่วซึมก็บอกได้เดี๋ยวเราจะเก็บให้นะครับตรงไหนที่ว่าลูกค้าอยากให้ จัดการให้นะครับ นี่นะครับ เอวสวิงก็แห้งดีนะครับอันนี้น้ำเพิ่งล้างเมื่อกี้นะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งเครื่องนะครับนี่ มีกองด้วย นะครับ อะไรเนี่ย ดูเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องก็นิ่มอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เป็นเครื่องอีซูซุนะครับเนี่ยเครื่องเล็กนะครับ สภาพก็ ใครหาอยู่ก็มาลองคันนี้ได้นะครับใครทุนน้อยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ลองคันนี้ได้นะครับนี่มีกรองอากาศด้วย กรองดัก ฝุ่นนะครับนี่ บูมอาร์มสวยนะครับไม่มีร้าวแตกนะครับเนี่ย บูมอาร์มถือว่าโอเคนะครับ ก็มี ฝั่งนู้นไม่มีร้าวแตกนะครับแต่มีปะตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหา นะครับ มีปะนิดนึงข้างบนนะครับ นี่ แต่ว่าโดยรวมก็สวยดีนะครับ นี่ เห็นไหม ตาสติกเกอร์เนี่ยยังติดอยู่เลยนะ โอเค สวย ใครหาไว้ใช้งานนะครับ เอาไปยกอ้อยนะครับ ฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ มาดูคันนี้ได้นะครับ ระบบแอร์เราก็เช็คให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผ้ายางให้นะครับ ผ้ายางตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลย ระบบแอร์เราก็ล้างให้นะครับ ดูจัดการให้นะครับแอร์เย็นถือว่าแอร์เย็นนะครับ นี่ นี่ครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดมากนะครับ นี่ครับ ใครหารุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ ที่จัดไฟแนนซ์ได้ก็มาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ทุนน้อยนะครับ มีอยู่300,000กว่าบาทก็มาดูได้นะครับนี่ หรือใครไม่อยากใช้คนค้ำก็ดาวน์สัก390,000บาทนะครับ มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่งอยู่ประมาณ12,000บาทนะครับ หน้าฝนหน้าแล้งออกได้ไอส่งได้สบายนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูในเพจนะครับ ฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะครับ เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปในเพจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ